เคหมุนไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเดินออกกำลังกายกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดินออกกำลังกายกันนะคะ Exercise again, everyone. ว้าว นกกลับรังแล้ว ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้มีใครถูกลอตเตอรี่บ้าง ว้าว นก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 กลับบ้านแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ สวยมากค่ะทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว สวยเลย ตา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 ว้าว มุมนี้เป็นมุมที่แบบว่าชอบที่สุดแล้วนะคะ คือสวยจึ้งมากเลยฮัลโหล ฮัลโหลฮัสแน่ I know it's you ขอบคุณนะคะ ไม่เราทึกทักไปเองนั่นแหละ <laughs> ฮันแน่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 ไหม ใช่ไหม นี่สวยมากเลยอะทุกคนดูสิ คือแบบสวยจึ้งมาดึงดาวโอเคเรา ไปที่ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่โต คนอื่นก็เดินไปทางนั้นนะ แต่เราก็ อยากดูพระอาทิตย์ไง อยากดูพระอาทิตย์อะ อยากดูพระอาทิตย์ตก สวย สวยค่ะ ดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย นะคะ เนี่ยไม่เห็นคนนั้นนานแล้วคนที่เขา วิ่งวีลแชร์ คือมันสวยจริงๆนะทุกคน เขาก็ออกกำลังกายกันไป <laughs> คนก็จะมีวิธีการของตัวเองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสวยๆ ชิ้นๆ ตรงนู้นก็จะเป็นทีมงานสาวๆนะคะ เราก็เดินกันไป สาวๆก็เดินกันไปนะคะ ไหนล่ะ YouTube ของเรา เดินออกกำลังกายในพลุกันนะคะ อันนี้เป็นพลุวงรอบนอกนะคะ ที่เดินแบบนี้เพราะว่าเราก็อยากดู พระอาทิตย์ตก ตรงนี้จะเป็นการประปานะคะ ฝ่ายผลิต ก็จะเป็นที่ผลิตน้ำประปา ให้ สำหรับเกาะสมุยใช้นะคะ การประปา2545วันนี้มีใครถูกลอตเตอรี่บ้าง ว่าแล้วว่ามันต้องออก377แต่ว่าไม่ได้ซื้อเสียดายมากเลย อินเทอร์เน็ตดีหรือเปล่าเนี่ย แฮงมาแล้วหนึ่ง
โอ้ยแบบ3 ทุ่มไม่ถึงบ้านแล้ว นอนนอกบ้านเลยอ่ะร้อยลงร้อย
เอ้า เขายังอยู่ทุกคน เขายังอยู่ เห็นไหม เขายังอยู่อ่ะคนนั้นอ่ะเห็นไหมเขามาปั่นทุกวันเลยฉัน บอกพวกเธออยู่ ปั่นเร็วด้วยนั่นน่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอแกข้างหน้านู้นอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมบอกแล้วว่าแกมาปั่นทุกวัน สวยมากเลยอะตรงนี้ นี่สวยไหม สวยชึ่งมาดึงดาวเลย กล้องฉันเนี่ยตกนะ สวยมาก สวยมากขอบอก สวยจริง ขออนุญาตวางกล้องแป๊บ ขยายก่อน นี่ ตกลงฉันจะได้เดินออกกำลังกายครบปะเนี่ย ขอ อัดคลิปแป๊บนึง นกก็กำลังบิน กลับ ท้องฟ้าก็เป็นเกล็ดสวยเชียว โอเคไปต่อ ไปต่อนะคะ อันนี้เกาะสมุยนะคะทุกคน ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ เกาะสมุย อันนี้เขาเรียกว่าพลุนะคะ พลุเจวงก็ไม่ใช่ พลุหน้าเมือง ก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำ ที่เก็บน้ำแหล่งเก็บน้ำไว้สำหรับ ใช้ ในเกาะนะคะ แล้วก็ แถวนี้ก็จะเป็นโซนประปานะคะ ฝ่ายการผลิตของเกาะสมุยก็คือ โซนก็จะมีการประปาอยู่ ตรงนี้เห็นว่าเขาบอกว่าเขาจะมีการสร้างทำที่พักของศาลนะคะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่เขาว่ากันแบบนั้น นานแล้วล่ะ บ้านพักศาลนะหรือศาลอะไรสักอย่างนี่แหละ อัยการต่างๆ ต้องซื้อกล้องกันสั่นแล้วล่ะ ออกกำลังกาย ทุกคนเดี๋ยวดาจะลงไลฟ์แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปโฟกัสกับการเดินออกกำลังกายแล้วค่ะ โอเค ลากันตรงนี้ตรงที่พระอาทิตย์คือใหญ่มากทุกคน คือแบบ เนี่ย คือใหญ่จริง ใหญ่แบบ กลมสวยมากอ่ะ น่า สวยจึ้งจริงๆ สวยแบบสวยอ่ะ คือในกล้องมันดูเล็กนะ แต่ว่าจริงๆ คือใหญ่มากค่ะ นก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  เก็บภาพนกก่อน นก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  นกกลับบ้านแล้วใช่ไหม กลับรังแล้วใช่ไหมบ๊ายบาย เราก็เหมือนกัน โอเคทุกคน ลากันตรงภาพนี้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ